วันนี้เราจะมาพูดถึงงานแข่งที่เราเพิ่งไปแข่งมา BLOW OUT Volume
สิบสาม
Yeah ตอนแรกนะฮะ เราก็เก็บตัวซ้อมปกติสำหรับจะไปแข่งที่จีน เราก็เลย เอ้ย เออ เราไปลองแข่ง อันนี้ดูไหม BLOW OUT เนี่ย เออ เพราะว่าจริงๆแล้ว BLOW OUT เนี่ยมันดูเหมือนเป็นงาน เป็นเหมือนงานเล็กๆนะฮะ แต่จริงๆมันเป็นงานที่น่าไปแข่งเพื่อเอาประสบการณ์ในการแข่งกับต่างชาติ อยู่ๆก็มาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาลงงานนี้กันอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าสนใจมาก เออ เราควรไปลองแบบลองฝีมือหน่อย <laughs> นอกจากนั้นคือช่วงช่วงที่เราเก็บตัวเนี่ย เทคนิคที่เราเก็บตัวซ้อมในครั้งเนี้ย ส่วนใหญ่อะคือไม่ได้ใช่เป็นไม่ใช่เป็น contemp
อืม
แต่เรามาเก็บตัวซ้อมกับแก๊ง B-boy แก๊งหนึ่งที่ชื่อว่า Black Rock นะฮะ สาเหตุที่เรามาเก็บตัวซ้อมกับแก๊ง B-boy แก๊งนี้ก็คือเพราะว่าอ่าหนึ่งคือการจะฟิตกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วในเวลาสั้นๆเนี่ยผมว่าผมมองอยู่สองอย่างก็คือมีการเต้นที่ผมที่ผมเคยผ่านการฝึกมาก็คือมีบัลเล่กับ B-boy สองอย่างนี้คือจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยกลับมาฟิตได้เร็วมากแล้วก็แบบแข็งแรงได้เร็วมาก
อืม
ก็เลยอ่ะเราก็ซ้อม B-boy มาแล้วก็เลยงาน BLOW OUT เนี้ยเขาดันมีการแข่งประเภท B-boy พอดี
ใช่การแข่งประเภท breaking
ใช่ breaking แล้วก็มี all style เอ่อเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปวันนี้เราจะมานั่งเปิดคลิปดูแต่ละแต่ละประเภทกันเนาะเริ่มจาก B-boy ก่อนวิธีคัดเลือกของเราก็คือจับฉลากเรียงลำดับแล้วก็งานนี้งานนี้ก็แข่ง B-boy นะแบบวันหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าแล้ว BLOW OUT เนี่ยมันเป็นงานเล็กๆงานหนึ่งที่เราคิดไว้แต่พอไปถึงสถานที่จริงปุ๊บพระเจ้า
มีหกสิบ
B-boy หกสิบคนแล้วก็แบบโอ้อะไรกันเนี่ย <laughs> แล้วคนหกสิบคนเนี่ยคือไม่ใช่แบบ B-boy แบบมือสมัครเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบคือตัวตึงๆของกรุงเทพเนี่ยคือแบบมาลงแบบแทบจะเรียกว่า
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ใช่
ใช่รวมทั้งพี่ชิโน่คือพี่ชิโน่นี่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็คือเขาเป็นตัวแทนทีมชาตินะฮะ breaking ทีมชาติแล้วเพิ่งไปได้เหรียญเงินตอนแข่งกีฬาครั้งที่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาใช่เดือดเลยแต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรจะเสียว่าเราเป็นแบบเรียกว่าหน้าใหม่
เหมือน เหมือนไปลองสนามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไปลอยสนามด้วยก่อนจะไปจีนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยไม่มีอะไรเสียก็ลงไปเลยเท่าที่มีอะไรเงี้ยเอาของใครก่อนอ่ะเรียงลำดับก็คือของอิงอ่ะจะได้เต้นก่อนผม
ใช่เราจับฉลากเราก็ได้แบบได้คนที่หก
อ่า ใช่
เวลาเตรียมก็ค่อนข้างน้อยนิดนึงเลยเตรียมใจไม่ใช่ต้องประมาณเวลาเตรียมใจ
ใช่ อิงคือแบบคือสวยมากคือแบบยังไม่ทันทำใจคือแบบเห็น B-boy เยอะมันก็ตื่นตื่นเต้นแล้วใช่ไหม
แล้ว อืม
แล้วก็แบบจับฉลากปุ๊บได้ลำดับต้นๆอีก
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปแรก
โอเค
อืม
นี่
โอ้ย top rock
เนี่ย
เสียหลักเล็กน้อย
อันนี้ เสียหลักตรงนี้แหละแบงนิดนึงแบงละ นี่ดึงดึง
นี
นี่่
เอทั้งสนาม หนึ่งดอก
นี่นะ นี
นี่นี่ก็จะ
่
เป็นไงบ้างครับ
เหมือนตอนด้วยความที่ มีเวลาเตรียมใจน้อยเหมือนมันจะมีช่วงเนื้อช่วงแรกคือแบบ feel แบบโคตรดีเลย
อืม
แต่แบบพอมีเออมีช่วงเสียหลักนิดนึงตรงนั้นอะแล้วมันก็แบบ แบบ
ทำอะไรต่อเนี่ย
หายไปเลยแบบทำอะไรต่อนะอะไรนะ
<laughs> ซึ่งผมเห็นอิงแล้วแหละผมก็แบบหวั่นๆแล้วเราจะเป็นแบบนั้นบ้างไหมวะ
เออ
ด้วยความที่ว่าเราไม่ไม่ได้ชินกับสไตล์นี้มาก อ่า
โอเคต่อไป
นี่ก็พอมาถึงมาของผมเห็นอิงเต้นปุ๊บผมก็คิดแล้วคิดไว้เลยโอเคเดี๋ยวต้องถ้าที่มีจังหวะนั้นเกิดขึ้นในตอนที่ เราโซโล่บ้างนี่ข้อดีของคนที่ที่ได้เต้นช้าเนี่ยมันมันได้เตรียมการไม่ได้คิดก่อน
เออ เราคนแรกๆเราแบบก็ตื่นเต้นแล้วเขาก็ไฮไฮกันแล้วก็แบบ
<laughs> โอเค อันนี้ต่อไปของผมนะฮะนี่
นี่
อันนี้คือช่วงที่ผมแบงค์นะจริงๆแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าพออึ๊บอันนี้ดึงสติกลับมาแล้ว เข้าเซตเลยนี่
นี่ เออเออตอนนั้นเราเราถ่ายอยู่แบบ ไม่นะ
อันนี้คือเสียหลักนะในความเป็นจริงคือเสียหลักแต่ผมก็แก้แก้แก้ปัญหาด้วยการแบบเหมือนทำแบบว่ามันเป็นท่าแบบ
ใช่ อืม
ฮาฮาไปท่าตลกตลกไปอะไรเงี้ยเป็นว่าไทย
เออ เราแบบเออแต่ตอนเราถ่ายอ่ะเราเห็นพี่กิตเต้นแล้วเราแบบเฮ้ยมาว่ะ
โอเคนั่นแหละฮะแล้วก็ ผลประกาศออกมาก็คือผมอ่ะ ได้เข้า top สิบหกแล้วก็แบบ
อืม
ภูมิใจภูมิใจตัวเองมากต่อไปพอจบรายการนี้เสร็จปุ๊บเราได้พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ All Style เป็นแข่ง All Style ซึ่งแข่ง
ใช่
All Style เนี่ยผมอ่ะลงกับอิง สองสอง ทีม All Style มีไม่เยอะมาก แต่ เดือดเดือดทั้งนั้น เดือดเดือดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันใช่ โอเคไมค์แบตหมด เดี๋ยวใช้ไมค์นี้แต่จะโยกไปโยกมานะฮะอาจจะ น่ารำคาญหน่อยก็คือความเจ๋งของ two on two All Style ก็คือเพลงที่ใช้นะไม่ใช่เพลงอ่า Battle ธรรมดา แต่เป็นเพลงอ่าประเภท J-pop อ่า
เพลงพวกเอ่อเพลงญี่ปุ่นเพลงอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงดังๆของญี่ปุ่นอะไร
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เพลงดังๆของญี่ปุ่นส่วนมากก็เป็นเพลงอนิเมะ
ใช่
ใช่แล้วเพลงแรกที่เราเจอก็คือ เพลงแรกก็คือ ไททันครับ ทั้งสองทีมถึงกับถึงกับพังะครับสองทีมถึงกับพังะทั้งผมแล้วก็ทีมน้องฝั่งนู้น แล้วทีมผมได้ออกก่อน เอยิงยิ้มเลย เอาละครับลำลายลำ
เราเรา
ใส่ไปก่อน มันไปก่อน นี่
นี่ วิ่งครับวิ่ง
ทำแล้วทำอะไรดีวะ ตอนวิ่งวิ่งคิดอยู่ว่าทำอะไรดีวะเออ พลาดหนึ่งดอก เอาไป
นี่แน่
อืมมันไปก่อน เฮ้ย เริ่มหมดแรงฮะเริ่มหมดแรง อัดแรงเยอะเกินอ่ะยืนเต้นมาก
นี่
เฮ้ยอย่าหมด คือแล้วเป็นเพลงในท่านมันเป็นเพลงที่อะไรที่แบบเหนื่อยเหนื่อยเอา
นี่ชนเราด้วยหนึ่งทีเราแบบฮัลโหล
ทีมน้องฝั่งนู้นคือเป็นทีมแบบจากญี่ปุ่นนะฮะแล้วคือแบบ
ใช่ น้องเต้นสวยมากจริงคือน้องแบบเต้นดีมาก
ใช่นี่ดู
แต่น้องแค่แบบงงกับเพลงไททันเท่านั้น
ดูครับดู นี่ คือแบบกรุ๊ปน้องสวยมากอ่ะ
รูปสวยมากแล้วเห็นแบบโอ้
ใช่ใช้กล้ามเนื้อดีมากเอาจริงแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเป็นเพลงฮิปฮอปคือผมคือราวนี้ผมแพ้แล้วนะ
แพ้เลย ก็เต้นยากนะเอาจริง
คือเพลงไหนท่านน่ะเออ
เจป๊อปอะแบบแล้วไททันอะ
คือไม่เพลงอื่นอ่ะมันมัน
เพลงอื่นยังโอเค
ยังโอแต่ไททันคือมันแบบมันพลังอ่ะมันแบบ คนสู้กับไททันอ่ะ <laughs> มันเป็นอะไรแบบโอ้โห แล้วน้องแบบเออแล้วมันต้องอัดอ่ะอัดแรงอัด
ของเราเราไม่รู้เพลงอะไร
อันนี้ผมเห็นท่าเขามีท่าทีมฮะ
เออ
เราก็เลยต้อง
ก็เลยแบบ
ต้องมาตาบ้าง
ขอพลัง
ขอพลัง อันนี้เพลงอะไรไม่รู้ ไปก่อนไป
เราก็เตรียมกันหน้างานเลยจ้ะ
โยนอิงไปก่อน
นี
เออ อันนี้
่
ยกผิดด้านด้วย
ใช่
แต่ไร เออไป
นี่
เออ เออ ใช่ อืม อืม ไป
นี่เราส่งซิกส่งซิก
บอกว่าเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยท่าอะไรนะ
ส่งซิก
อันนี้ผมเบอร์นิดนึงนะเออ
แบบไม่บอกไม่บอกไม่บอกกล่าวด้วย
ไม่บอกกล่าวคือแบบอิมไว้กัน รู้แต่ว่าคือต้องต้องต้องเอาท่าทีมไปสู้
เออรู้แค่ว่าแบบอุ้ยมันน่ายกนะ แล้วก็ลองส่งซิกดู
ไป เนี่ยเขาเตรียมเขาเตรียมมาอย่างดีเลยนะฝั่งนู้นน่ะ
เออเขาเตรียมแบบเตรียมดีมาก คือน้องเต้นสวยมากเลย
เออ อ้าว
ทำไมมัน อ๋อ
อ๋อคลิปจบเพียงเท่านี้
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
เรารอบแรก
น้องเก่งนะจริงแล้วน้องเก่งมาก
น้องเก่งอ่ะบอกเลยน้องที่มาจากญี่ปุ่นนี่คือผมคิดว่าเขาน่าจะมาจากญี่ปุ่นนะเอาจริง
ไม่รู้
เขาไม่น่าจะอยู่ในไทยเพราะผมไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเขาอ่ะไม่เคยเห็นเขาคือเราลงงานออฟสไตล์บ่อยนะ
อ๋อเออเนาะ
ใช่แต่เราไม่เคยเห็นเขาอ่ะแล้วคือแบบน้องเขาเต้นสวยมากอะกรุ๊ปเขาสวยมาก นั่นแหละครับก็อันนี้จะเป็นรอบเอ่อ prelim อ่าของ B-boy นะฮะแล้วก็ เป็นรอบ
top สิบหก
ข้อสิบหก ของ two on two นะฮะที่เป็น J-pop แล้วก็เราได้เจอกับเพลง ไททันเปิดมาก็เจอกับ ตีไททันเลย <laughs> แล้วก็แข่งกับน้องญี่ปุ่นนะฮะรอบนี้ว่าเดือดแล้วรอบถัดไปเดือดกว่ายิ่งยิ่งกว่าอีกเพราะว่าเจอ two on two เนี่ยรอบถัดไปเราเจอกับเนี่ยฮะแชมป์แชมป์เก่า All Style ของ
ของ BLOW OUT นั่นแหละ
ของโบเอาเลยฮะกับอีกคนหนึ่งเป็น popping นะฮะเจวิสนะครับเขาคือแบบเป็นตัวตึงเลย popping นี้คือได้เจอกับเขารอบหน้าแล้วก็ส่วน B-boy ของผมเข้ารอบสิบหก ไปเจอกับ B-boy ที่เป็นแบบยังดุอะรัสเซีย
บูเลตอะไรบูเลต
เออใช่ชื่อ B-boy Bullet นะฮะโหดสัตว์รัสเซียเลยคือแบบว่ายังเดือดติดตามกันต่อ อี พี หน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ มาแล้วเราขอ
ก็อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อ่าเราขอตัดแบบน้ำจิ้มมาเท่านี้แล้วก็ อี พี หน้าเนี่ยแบบจัดว่าเดือดมากโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเจอกัน
ครับ แล้วก็มีคนหิวนะครับ นั่งกินอยู่
โอเค
มีคน
เอาไว้มีเรียกกลับด้วย ไอ้ป๊อปเปอร์อะ กระจอก โอเคเจอกัน อี พี หน้า กราบสวัสดี